หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าสุผู้สุคนจ้า มาจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับยายย่าจ้า ยายย่าได้ไอ้ไก่ใต้น้ำจ้าพี่น้องมาสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ ข้าวเหนียวเฮาคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง นึ่งแล้วใหม่ๆคือกันจ้าพี่น้องอายห้วยๆคือกันจ้า มามาจ้ามากินน้ำยายย่าจ้าพี่น้อง ลองเบิ่งจ้าพี่น้องมันสิเป็นจั่งใด ฮ้อนเด้จ้าพี่น้อง ข้างโล โดด แซ่บจ้าพี่น้องแซ่บ ยับเขาพี่น้องยับเขา ปลาแห้งน้อยเหลือแต่มื้อวาน เศร้ากรอบเลยพี่น้อง เปื่อยพอดีจ้าพี่น้อง บ่เปื่อยแห้งจ้า เปื่อยพอดี จ้าพี่น้องยายาขอขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ยายานำแน่เด้อจ้าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายาเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ